ไอ้เหี้ย
นี่ไง
ท่องเลยมึงท่องเลย
เนี่ยเกต
ตากูมองไม่เห็น ออกจากร่างไป อาจารย์มาทะ ท้าวเวสสุวรรณโน
ไปทำอะไรให้คุณ
ให้มันไป
ทำไมต้องให้เขาไปลำอ่ะเขาไปทำอะไรให้คุณ
มาเดี๋ยวผมพาคุณไปรำแล้วคุณออกนะ คุณตกลงไหม โอเคมา
โอเคอ่ะอยากลำลุกลุกขึ้นลุกขึ้นลำเลยตรงนี้เลยลำตรงนี้เลย
ลำนี้ ลำเลยตรงนี้
อ่ะ อ่ะคุณอยากรำผมให้คุณรำ
ผมหลัง
อ่ะ
นางรำว่ะ
เหี้ย เย็น
เฮ้ยเฮ้ย
ขนลุกจริง
เฮ้ยคอยคอย
ทีนี้พี่กลับบ้านไปพี่เอายาลดไข้กินดัก
คุณจะเอาจะเอาไหมบุญน่ะ ถ้าอยากได้บุญ ก็ออกนะครับ ทุกคนดูเอานะ ถ้าใครเคยดูนางรำดูเอานะครับ ฝนเป็นคนที่รำไม่เป็นนะครับ ขอย้ำตรงนี้นะ